สวัสดีครับ ภาสกร หาญเฉิดฉันครับ ชื่อเล่นชื่อนนท์ อายุ 28 ปีครับ เป็นแฟนวอลเลย์บอลตั้งแต่เด็กเลย ความทรงจำแรกตั้งแต่เด็กก็คือ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่บ้านก็ แนะนำให้ดูกีฬานะครับตั้งแต่เด็กๆฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับวอลเลย์บอลนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราก็รู้สึกเอ๊ะ กีฬานี้ทำไมแบบ มันดูน่าตื่นเต้นดูสนุกจังเลยแล้วก็ ดูมานะครับตั้งแต่ปี 2012 เท่าที่จำความได้นะครับก็น่าจะเป็นที่หนิงโบนะครับตอนนั้นเป็น World Grand Prix นะครับแล้วก็ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับก็ สร้างผลงานนะครับพา วอลเลย์บอลหญิงทีมนะครับไปอยู่ที่อันดับที่4นะครับของ รายการเลยตอนนั้นมีทั้งหมด12ทีมนะครับ ใช่ตอนนั้นวอลเลย์บอลหญิงอยู่อันดับที่ของไทยนะครับอยู่อันดับที่4เลยแล้วก็นอกจากนี้นะครับในปีนั้น นุศราต้อมคำนะครับพี่ซาร่าของเราก็ได้รางวัล Best Setter ด้วยนะครับเป็นรางวัลบุคคล ครับหลังจากปี 2012 เรื่อยๆมานะครับผมก็ ติดตามนะครับดูวอลเลย์บอลต่างๆไป เชียร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่โดยครั้งแรกที่ผม ได้เดินทางไปดูครั้งแรกก็คือน่าจะเป็นที่เอเชียนเกมครับปี 2019 นะครับที่จาการ์ตาอินโดนีเซียตอนนั้นก็ จ่ายค่าเครื่องเองค่าโรงแรมเองบินไปดูเองเลย <laughs> ก็เป็นแมตช์ที่ประทับใจนะครับใช่ตอนนั้นที่ชนะญี่ปุ่น 3-0 นะครับแบบดีใจมากๆเลยแบบ ในเป็น ไทยกับญี่ปุ่นก็แบบเป็นทีมที่แข่งขันกันมานานเนาะแบบขับเคี่ยวกันแล้วก็ เป็น ไทยที่ชนะไปได้ 3-0 และแมตช์สำคัญจากตอนนั้นนะครับก็คือไทยสามารถชนะเกาหลีใต้นะครับได้ 3-1 เข้ารอบชิงเอเชียนเกมนะครับไปชิงกับทีม ประเทศจีนนะครับวอลเลย์บอลหญิงประเทศจีนตอนนั้นก็ไทยก็ได้เหรียญเงินกลับมานะครับเป็น น่าจะเป็นเอเชียนเกมเหรียญเงินวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเหรียญแรกเลยตอนนั้นนะครับแล้วก็ติดตามมาตลอดเลยทั้งชิงแชมป์เอเชียนะครับที่จังหวัดโคราชนะครับผมนครราชสีมานะครับตอนนั้นผมก็ได้ไปดูแล้วก็ มีประมาณนี้เนาะที่จำได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้ แฟนคลับ ตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ